ปาด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาแล้ว มาแล้ว แม่ค้านางมาแล้วด้วยจ้าปาด พุงข่อยนี่ไหม อุ้ยพี่น้อง ข่อยจะตื่นเจ้าของหมด ข่อยตื่นเจ้าของหมดแหม่ซุมื้อนี้ข่อยหาเสื้อผ้าใส่ก็บ่ได้ข่อยก็เลย ลางานมื้อนี้วันอาทิตย์ลางานมาออกกำลังกายเขาออกได้สองมื้อแล้วเด้ แต่แม้ตะกี้ก็ออกดูอยู่แต่ขี้คร้านก็เป็นขี้คร้าน ขี้คร้านออกกำลังกายมื้อนี้ก็ได้โอกาส มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาออกกำลังกายจักโมงแล้วนี่ จริงๆออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ ออกมาครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง นะแต่ว่า ออกมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่า นึกคือได้ ว่าหาหมู่ออกกำลังกายกันนะ ว่าสั่นเอาแหละมาเอาแล้วเอาแล้วมา ถ้ามาบิดผ่ากันพี่น้อง บิดไปที่ใดครึ่งชั่วโมงแล้วแหละเหงื่อไหลแต่บ่ไหลดอก เนาะ ตะกี้ข่อยก็มาเฮ็ดคลิปออกกำลังกายอยู่แต่หลังๆนี่ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดปานใดดอกข่อยขี้คร้าน ข่อยฟ้าวไปไลฟ์สด หลังๆนี่ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดดอก ปั่นทีมงานขึ้นมาไลฟ์แทนเจ้าของ ไผสิเว้าได้ตั้งแปดชั่วโมงเนาะ เมื่อยคอแหบคอแห้งหมด มาเด้อมื้อนี้พี่น้องสิพาออกกำลังกายปกติข่อยก็ออกอยู่แล้วจะไม่ตะกี้เนาะ